คนสองนั่งรอเลยครับคนสองนั่งรอเลยครับคนสองนั่งรอเลย นั่งรอเก้าอี้เลยครับ ตอนนี้นำแล้วครับหมู่สี่นำอยู่ครับตอนนี้หมู่สี่เป็นผัดนะครับ หมู่ที่ห้าแพ้ไปแล้วครับเนื่องจากโป่งแรงครับ ตอนนี้หมู่สี่นำอยู่ครับหมู่สี่นำอยู่ ตามด้วยหมู่เจ็ดครับหมู่เจ็ด หมู่สามตามมาติดๆครับหมู่สามวิ่งไปแล้วครับ ผัดต่อไปรอเลยครับผัดต่อไปรอเลย ตอนนี้หมู่สี่เปลี่ยนผัดแล้วครับหมู่สี่เปลี่ยนผัดแล้วไปที่สี่แล้วครับหมู่สี่ตอนนี้หมู่สามรับแล้วครับหมู่สามรับแล้วหมู่สามสี่แล้วครับหมู่สามสี่แล้วหมู่สามสี่แล้วหมู่สามสี่แล้วหมู่สามท้ามาที่หมู่หกต่อครับไม้ช้างแล้วครับไม้ช้างหมู่สามครับไม้ช้างหมู่สามเริ่มแล้วครับ แต่ผ่านไม้สุดท้ายนะครับไม้สุดท้าย เจ้าที่เช็คเลยนะครับใครจะเข้าคนสุดท้ายเข้ากลับกันใครเข้ากลับกัน หมู่หกหมู่หกหมู่สามแล้วตบด้วยหมู่สองครับ โอเคโอเค6 6 3 2ครับ เริ่มครับ ห้ามใช้มือนะครับห้ามใช้มือนะครับ เจ้าที่ดูนะครับเจ้าที่ดูด้วย เจ้าที่ดูด้วยเจ้าที่ดูด้วย ไปแล้วครับตอนนี้ทำคน เจ้าที่ดูด้วยนะครับตอนนี้ดูนะครับ เจ้าที่ดูนะครับตอนนี้ดูดีนะครับ คนสุดท้ายครับคนสุดท้ายมาเลยครับตอนนี้ครับหมู่สามครับ หมู่ใครครับ หมู่สามครับที่ หมู่สามที่หนึ่งครับ โสสี่ผู้เมียโสสี่ผู้เมียอยู่ครับตอนนี้ ที่สองครับหมู่ที่สองครับ หมู่สี่ที่สองครับ
จิกไปเลยจิกไปเลย เอามือจิกไปเลยเป้า เป้าเหรอ เออไม่เป็นไร
ที่ออกที่สามเป็นของหมู่สองครับ
<laughs> อ้าวไม่แตก
จบเกมการแข่งขันนะครับโอเคครับเชิญรับรางวัลที่กองอำนวยการเลยครับ
ไหวอย่างเงี้ย
ขอเชิญรับรางวัลที่กองอำนวยการเลยครับ
ครับก็เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นะครับ
ที่สามใช่ไหม
เรืองธรรมนะครับ มอบรางวัลชมเชย
ยังมีความพยายามยังมีความพยายาม
หมู่สี่ได้ที่สอง
เฮ้ย สุดยอดสุดยอด
เชิญทุกหมู่นะครับรางวัลเลยนะครับมีรางวัลให้ทุกคนครับ
ยังมีความพยายาม
ครับวิ่งทางลูกโป่งนะครับรางวัลที่1หมู่ที่3นะครับรางวัลที่2หมู่ที่4และรางวัลที่3หมู่ที่2
หมู่สามนำโด่งนะครับหมู่สามนำหมู่สามนำโด่งครับห้มู่สามนำออกโตครับหมู่สามนำครับหมู่หนึ่งลงไปแล้วหมู่สามนำครับหมู่สามนำครับหมู่สามนำครับหมู่สามที่หนึ่ง
โอ
หมู่สองเป็นที่สองที่สามหมู่สองนะครับที่เจ็ด อ๋อที่สามหมู่เจ็ดที่สองหมู่สอง ที่หนึ่งเป็นของหมู่สามครับ
วีโอวีโอ
ชายสองหญิงสามนะครับเจ้าหน้าที่เช็คนะครับว่าผู้หญิงครบไหม ชายสองหญิงสามแต่ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายได้นะครับช่วยเช็คด้วย กรรมการช่วยเช็คด้วย เดี๋ยว ขาดหมู่เจ็ดครับขาดหมู่เจ็ด ขาดหมู่ห้าครับขาดหมู่ห้า ผู้หญิงมาเลยครับ
วิ่งสับขานะวิ่งสับขาสับขานะ มีทดสอบอันนี้ทดสอบโอ้ยทดสอบ ล้มไปแล้ว
ครับฟังเสียงกรรมการนะครับนับหนึ่ง นับสอง นับสามครับครับออก ครับใครเขาที่ไหนเชิญเลยครับเร็วครับเร็วครับเร็ว หมู่หนึ่งครับหมู่หนึ่งครับเจ ที่รายงานให้ด้วยครับ หมู่สองที่หนึ่งครับหมู่สองที่หนึ่งครับ
เป็นว่าหมู่
หมู่สองที่สองครับ หมู่สี่ที่สองครับหมู่ หกที่สามครับ เชิญรับรางวัลได้ด้วยครับที่เหลือเป็นรางวัลหมดเลยครับ
อ๋อ หมู่สอง